สวัสดีค่ะ จากความแห้งแล้งที่ผ่านมานะคะ ต้นไม้ก็เหี่ยว ต้นมะเขือก็ไม่ไหวนะคะ เหี่ยวแห้งหมดเลย แต่พอฝนตกลงมาเมื่อคืนนะคะ ก็สดชื่นนะคะ ก็มีความสดชื่นขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็ อันนี้เรียกว่า มะเขือพวงนะคะ ดอกเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ พอโดนฝนก็จะสวย ก็จะสดชื่นแล้วก็สวยขึ้นนะคะ อันนี้มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ อันนี้เป็นกล้วยไข่กำแพงนะคะ กล้วยไข่กำแพงนะคะ ยังไม่ได้ มันแห้งแล้งมาก แห้งแล้งมาก อันนี้พอโดนฝนนะคะ โดนฝน สีของเขาก็จะได้ประมาณนี้เลย เมื่อวานนี้ไม่อย่างนี้นะคะ มันจะมีความเหี่ยว อันนี้ก็คือแล้งมาก แห้งมาก เอ่อ จนต้นมันหักลงมานะคะ ต้นมันหักลงมา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคอมเมนต์ สวัสดีทุก ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ